เสี่ยสมานบุญยอ เดี๋ยวดูศึกใหญ่นัดต่อๆไปครับ
ครับ
หารแห่งคลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ แล้วก็อุปกรณ์มวยครับต้องยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า muaythai สองพัน ขอขอบพระคุณครับ
อ่ะเดินหน้าต่อไปครับซ้ายแสงมณีขอนแก่นครับขวารุ่งโรจน์ระนองครับ ลูกศิษย์ของผู้การบุ้งครับกางเกงสีน้ำเงินขณะที่แสงมณีสมานบุญยอครับ เป็นโปรโมเตอร์ร่วมกับน้องโบ๊ทแล้วครับวันนี้ดูครับใครจะออกแม่นกว่ากันคุณสมิงขาว
แม่ดูซ้าย กินยากนะครับกินกันโอ้ตีนขวาดีเหลือเกินวันนี้เอาแต่ต้องทำให้ได้ตลอดนะครับ รุ่งกิจขวาอีกทีหนึ่งแสงมณีซ้ายยังไม่ถึงตั้งรับ รุ่งกิจเอ้าซ้ายมายังติดไม่รู้ว่าใครโมโหไม่ได้เลยนะครับคุณนก
อ่าครับ กินเหลี่ยมกินทรงไปทีละนิดทีละนิดครับ เดี๋ยวดูครับสายแสงมณีจะเตะน้องอยู่หรือไม่ รุ่งกิจว่าอย่างไรครับดูยังหลังพิงเชือกอยู่นะครับนี่ครึ่งทางแล้ว เหน็บ พับนอกเหน็บพับในไปเรื่อยตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยคุณสมิงขาว
โอ้โห แกซ้ายด้วยกันนะครับแต่ว่าแกมีตีนหน้าใช้ได้เอ้าไม่รู้ว่าอย่าถอดใจไม่ได้นะครับรุ่นน้องรุ่งกิจ อ่อนแก่กันห้าปีนะครับฝ่ายแดงยี่สิบสามขอนแก่นน้ำเงินสิบแปดจากระนองเตะขาไปอีกทีหนึ่ง
โอ้โหนี่ครับ มาดูครับคู่นี้สุดตื่นเต้นเลยครับยอดมวยเจอกับยอดมวยอ้าวแสงมณีแสงขยับซ้ายโอ้โหซ้ายซ้ายซ้ายขอนแก่นซ้ายขอนแก่นนี่ครับซ้ายละนองโอ้ยสวยครับแสงมณี
เอาละครับเบิ้ลสองแข้งเลยครับ แม่ปกติรุ่งกิจเจอกับใครนี่ต้องเปิดเกมครับแต่วันนี้เจอแสงมณีมาตั้งหลังหลังพิงเชือกอยู่ครับเอาครับ เดี๋ยวดูกระโดดต่อยเลยครับแสงมณี ยกครอบครัวมาเลยครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เยอะนะครับทั้งคู่
เอาขยับมาเอาเตะไปสองดอกยังติดอยู่แม่รุ่งกิจใจเย็นมากเลยนะครับ รุ่นน้องนี่อย่าถอดใจไม่ได้เลยนะ ขยับมาอีกเอาแสงมณีขยับโยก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 เอาเตะมาติดรุ่งกิจเอา
คู่นี้อาจจะไม่ใช่โป้งป้างบูล้างผ่านนะครับ
มา
เป็นการชิงจังหวะจับจังหวะอยู่ครับดูครับรุ่งกิจมาแนวใหม่นะครับ ปกติต่อยกับใครนี่เดินขยมเสียบเข่าครับ ซ้ายแสงมณีวันนี้ ขยันพอสมควรครับแต่ว่าจะเข้าหรือไม่ครับ ดูด้วยครับ แม่รุ่งกิจจะเตะพับนอกพับในอย่างเดียวครับ ยังไม่ขึ้นสูงครับคุณสมิงขาว
อ้าวใจแกเย็นนะครับรุ่งกิจแกตั้งคอยโต้คอยโต้คอยตั้งอ้าวขยับอีกสิงห์มณีพยายามหลอกให้รุ่งกิจเข้าให้ได้รุ่งกิจไม่เข้านะครับอ้าวขยับมาโอ้เราใจมากเราใจมากขยับโอ้ซ้ายหลักเตะซ้ายไปได้ทีนะครับรุ่งกิจ
อืม อ่า จ้องขู่ด้วยสายตาครับอ้าวซ้ายแสงมณี ต้องลุ้นอันสี่อันห้าแล้วล่ะครับ ยังหลังพิงเชือกอยู่ครับอ้าวครับพักแป๊บเดียวครับ
ถากูลปุณยศิริครับท่านก็มารับชม ทู ฟอร์ ยู ช่องยี่สิบสี่
อ่า
คอยเชียร์คอยสอนลูกศิษย์อยู่ครับ
อ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งฝั่งทั้งฝ่ายครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ก็มาลุ้นทางด้านรุ่งกิจเช่นเดียวกันครับตักสตูลเข้าไปแล้วมิตรนครเอาละครับเดี๋ยวดูยกนี้ครับไฮไลท์ชี้ชะตาครับต้องขยับแล้วนะครับรุ่งกิจแม่ไปหลังพิงเชือกนี่อาจจะไม่เข้าทรงเท่าไหร่คุณสมิงขาว
เอา
ตัวเองต้องเป็นมวยเปิดเกมนะครับ
เอาร่างกายดีด้วยนะครับอายุน้อยกว่าห้าปีไฟแดงแสงมณีนะครับน้ำเงินรุ่งกิจเอายกนี้เข้าแล้วนะครับดรพงษ์มาลุ้นอยู่ที่มุมด้วย เอานายไม่รู้ว่าอยากกระตุกล้มนะกรรมการยงศักดิ์มองอยู่จะแยกไม่แยกจะแยกไม่ยังเอาแยกเลยนะครับโอ้ยังวัดดวงกันอยู่คุณนกเอา
แม่วันนี้คิดอะไรอยู่ครับรุ่งกิจครับต้องขยับแล้วนะครับ ขยับแล้วออกอาวุธครับถึงจะได้แต้มครับ แม่สายแสงมณีนี่คอยขู่น้องไว้ครับเตะสาดไปเรื่อยครับดูครับเข้าไม่เข้าก็ขยับเชียร์ทีมอีกต่างหากอ้าว ใครที่เชียร์รุ่งกิจนั้นต้องขยับให้เร็วกว่านี้แล้วครับคุณสมิงขาเอาได้แข้งหนึ่งแล้ว
เอา
มาอีกไหมต่อเนื่องหรือเปล่าครับเป็นคำถามครับ
เอาขยับเอาขยับมาอีก เอาขวาได้เอาซ้ายมาแสงมณีเอามาวัดกันเลยนะบอลเอา
โอ้โหแหมคู่นี้บางทีเขาบอกว่าแหมใครเดินได้เปรียบนะครับเดินได้เปรียบเดี๋ยวต้องดูครับยกสี่ยกชี้ชะตาใครจะเดินเปิดเกม
อ่าเดินแล้วต้องเตะอาวุธให้เข้าให้เป้าด้วยครับ ให้โดนลำตัวให้โดนกระโดงคางครับ ขยับแล้วก็ต้องออกให้เข้าชายโครงครับ ติดกาดติดบังนี่บางทีไม่ไม่สวยงามคุณสมิงขาว
เอาเอาขวามาได้เอาขยับไปอีก เอาต้องทำแต้มนะครับยกนี้ต้องทำแต้มโอ้โห
โอ้อ้าว
ลูกนี้ใช้ได้ของรุ่งกิจเอาแสงมณีเตะมาสองดอกติดเอา
โอ้โหชิงไหวชิงพริบอย่างที่เรียนไว้ครับ ไม่ใช่ประเภทหนังแรมโบ้ยิงแล้วเปรี้ยงเดียวตายนะครับมวยแบบนี้จับจังหวะชิงจังหวะใส่กัน ใครพลาดน้อยที่สุดเท่านั้นเองคุณสุทธิพงศ์
โอ้โหนี่ครับมายอดมวยชนยอดมวยครับอยู่ในช่วงยกที่สี่โอ้โห มาตอนนี้สถานการณ์คู่ขี้มาสลับสลับกันนำเอาเอาเอาโอ้โห
อ้าวโดนตีนซ้ายของรุ่งกิจเข้าไปครับเอียงเหมือนกันครับแสงมณีอ้าวแล้วครับ ดูดีๆครับน่าจะถึงศาลฎีกาคุณสมิงขาวดูแล้ว
อ้าว โอ้โหนี่นะครับตื่นเต้นตื่นเต้นแสงมณีได้เอ้าสองดอกเอ้าเตะได้สองดอกออกไปแล้วแสงมณีเอ้าขยับเข้ามาอีกโยกโยกรุ่งกิจต้องไม่เดินไม่ได้นะครับเอาขวามาซ้ายไปแสงมณีเตะได้
โอ้
โอ้เตะได้ดอกหนึ่งสองดอกสามดอกเอ้าโอ
โหอ้าวเฮลาโลเฮลาโลซ้ายเริ่มมาซ้าย้เริ่มมาอีกแล้วครับแสงมณี ชี้ไปชี้มาชี้มาชี้ไปเดี๋ยวรักพี่เดี๋ยวชอบน้ำเงินเดี๋ยวชอบแดงคุณสมิงขาว
เออ เอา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 เตะต้องเตะใครเตะเอาขยับแสงมณีเตะเอายกรุ่งกิจมาโอ้ยังวัดดวงหมดยกที่สี่นะครับ
โอ้โหสุดมันจริงๆครับอ้าวพักหายใจหายคอครับเดี๋ยวกลับมาครับ
มอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดแหมท่านรับชมอยู่นะครับยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการอ้าวชมกันต่อยกสุดท้ายยกชิงดำครับพี่นก
อ่ะก็ถือว่าช่วยกันขับเคลื่อนวงการมวยนะครับ อนุรักษ์ส่งเสริมต่อยอดกันไปครับทำอย่างไรให้มูลค่าคำว่า muaythai มากที่สุดครับคุณสมิงขาวครับ
อ้าวไม่รู้ว่ายกนี้ใครทำชัดเจนเอ้าโอ้โหเตะได้นะครับซ้ายของแสงมณีเริ่มทำงานแล้วอ้าวขยับมาอีกซ้ายอีกดอกโอ้โหรุ่งกิจโต้ไม่ได้ เอาตั้งรับซ้ายต้องไล่แล้วนะครับรุ่งกิจ
อ่ะ ต้องเป็นฝ่ายขยับบ้างครับตัวเองนั้นเป็นมวยเปิดเกมนะครับ ไปตั้งรับเสียเยอะอ่ะเดี๋ยวดูครับ เปิดเกมแล้วจะชกดีครับรุ่งกิจ แต่ว่าแม่ซ้ายของแสงมณีปลายยกนี่เตะเถิดเทิงกองยาวไปแล้วครับ ยังพอมีเวลาคุณสมิงขาวยังพอมีเวลา
เอาขยับมาอีก
เออ
เอาต้องไล่ให้เร็วนะครับรุ่งกิจ แม่ เขาบอกว่าพอแสงมณีนี่พอพอทำได้แล้วเนี่ยก็จะไล่ยากเหมือนกันนะครับเพราะเป็นมวยที่ประสบการณ์เยอะแล้วเร็วด้วยนะครับ
อ่านี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับลูกพลิกเกมของลุงกิจแม่เขาว่ากันว่าเป็นยอดมวยอีกคนหนึ่งอ่าเดี๋ยวต้องดูครับสติปัญญา ไอ คิว การแก้เกมบนเวทีอ่ะมา <laughs> แม่เจ้าบอลแสงมณีโอ้วันนี้ตั้งใจเป็นพิเศษเลยอ้าวลุงกิจขยับเข้าไปซ้าย
แม่ถ้า มาแบบนี้เนี่ยคุณสุทธิพงศ์ครับ สร้างความปวดหัวให้น้องโบ๊ทอีกแล้วแหละครับ <laughs> คนแพ้จะเจอกับใครคนชนะจะไปเจอกับใครคุณสมิงขาว
อ้าว
ตั้งโจทย์เป็นการบ้านได้เลยนะครับ
นี่นะครับโปรโมเตอร์ดาวโรดดาวโรดเลยทีเดียวตอนนี้สุดๆเลยทีเดียวนะครับณัฐเดชหรือว่าน้องโบ๊ทนะครับ
อ่า คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่คุณสมิงขาวกล้าคิดกล้าทำเพื่อคนมวยครับ
อ่า อ่า เออแน่นอนเลย
นู่นครับคุณแม่มาแล้วครับคุณแม่ของแสงมณีครับ ครอบครัว muaythai อีกครอบครัวหนึ่งครับ คุณพ่อก็อดีตนักมวยดังครับ อ่าครับ กับเวลาที่เหลือคุณสมิงขาวจะมีอะไรพลิกผันหรือเปล่าครับ
แม่ดูแล้วนะครับกรรมการยงศักดิ์แยกก่อน นี่แหละครับทูพยูนะครับมวยมันวันศุกร์ให้ท่านได้ชมมวยอย่างนี้เลยทีเดียว เป็นมวยค่าตัวเงินแสนรายการเงินล้านเลยทีเดียวนะครับอย่างเพชรดีโดยประธานบริษัทนะครับเสี่ยเนาแล้วก็เสี่ยแบนด้วยนะครับพร้อมทั้งโปรโมเตอร์คุณเปียรัตน์แล้วก็ณัฐเดชในเรื่องมองมวยมุมมวยโอ้ยในเรื่องคู่มวยแล้วนี่แฟนชื่นชอบตลอดนะครับกล้าจัดให้แฟนได้ลุ้นรายการมวยเงินล้านตลอดเลยทีเดียวที่รังสิตนะครับในนามของทูพยูช่องยี่สิบสี่นะครับ
ครับนี่ครับทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์หกโมงเย็นมหารายการนัดบิ๊กนัดใหญ่แบบนี้ครับมวยมันวันศุกร์ ทรู ฟอร์ ยู ช่องยี่สิบสี่โอ้โหวันนี้
อ่ะต้องขอบคุณน้องรักของเราทั้งสองคนด้วยครับคุณสุทธิพงศ์ครับบนเวที
ครับ
ถือว่าเป็นน้องรักของพวกเราครับเป็นแบบอย่างหนังตัวอย่างที่ดีทั้งสองคนนะครับ
อ่า
บนเวทีนั้นเป็นการเกาะเกมการต่อสู้และภาพจบลงแล้วแล้วดูภาพครับอาวุโสน้อยกว่านี้จะก้มก้มลงกราบรุ่นพี่ครับ
นี่นะครับ นี่แหละครับคารวะรุ่นพี่เลยนะครับแม่แสงมณีนะครับ ยี่สิบสามจากขอนแก่นนะครับรุ่งกิจสิบแปดปีจากระนอง กรรมการยงศักดิ์ดูแพ้คะแนนจากกรรมการ มาด้านที่สองมุมสองนะครับ แล้วก็ไปมุมสุดท้ายนะครับ แล้วก็ชูมือให้นักมวยมุมแดงนะครับแสงมณีนะครับแสงมณีสอกาแฟ muaythai เป็นฝ่ายชนะคะแนนรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ไปนะครับ